สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ผมก็มาให้เกร็ดความรู้ดีๆสักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการฆ่าหญ้า เกี่ยวกับการล่อข้าวดีดข้าวหางนะครับ ก็อธิบายอย่างนี้นะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจ คุณลองสังเกตแล้วก็โฟกัสดีๆสิครับว่าการที่เม็ดข้าวหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ทำไมผมถึงบอกว่าจะพึ่งวิทน้ำใส่นะครับ จะพึ่งทำการปั่นหมัก คุณต้องตากนะครับ ตากเมล็ดข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวดีหรือข้าวไม่ดี หรือว่าเม็ดหญ้า ทุกเมล็ดต้องตากแดด ให้แป้งมันแข็งตัว ให้แป้งมีความสมบูรณ์แบบ ก่อนที่คุณจะวิทน้ำเข้าเพื่อแช่ มันจะได้งอกหลังจากที่มันโดนน้ำ ไม่ใช่ว่าเกี่ยวเสร็จปุ๊บวิทน้ำใส่ผิดครับ วิธีการที่ถูกต้องตามหลักเลย คุณจะต้องเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ในแบบที่หนึ่งเกี่ยวข้าวเสร็จ คุณก็จะอัดฟางหรือจะเผาก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ หลังจากอัดหรือเผาไปแล้ว คุณต้องตากแดดไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน เพื่อให้เม็ดข้าวที่ร่วงหล่นน่ะอยู่บนผิวดินน่ะแห้ง หลังจากมันแห้งดีแล้ว คุณค่อยวิทน้ำใส่ และแช่ แช่ สองถึงสาม วันนะครับ หรือให้มันแห้งไปเอง ถ้า สองถึงสาม วันไม่แห้งก็ระบายออก แค่นี้มันก็จะเป็นการล่อการขึ้นของข้าวทุกชนิดครับ แค่นี้เอง หลักการง่ายๆ หลักการที่ถูกต้อง แต่พวกคุณไม่ได้ทำกันแบบนั้นนะครับ อันนี้สำหรับแบบที่หนึ่ง สำหรับคนที่นาสามารถทำแห้งทำเปียกได้ กับนาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือนาแฉะ นาชุ่ม นาเปียก นาที่ไม่สามารถทำให้น้ำแห้งได้เลย ก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวมันก็เป็นเลนเป็นตม คนกลุ่มนี้ผมแนะนำเลยนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ย เอาเท่าที่มันแห้งได้ครับ ปล่อยให้มันขึ้น หลังจากมันขึ้น หายากลูโฟซิเนตหรือไกลโฟเซตมาฉีดนะครับ ฉีดเสร็จปุ๊บ คุณรอ สิบ วันปั่นหมักเลยครับ เอารถมาปั่นดินเปียกๆแบบนั้นแหละหมัก ให้มันมีกลิ่นให้มันเน่า มันจะเน่าทั้งเมล็ด ทำไมมันถึงเน่าทั้งเมล็ด ถ้าคุณฉีดยากำจัดใบนะครับ กำจัดใบที่มันงอก กำจัดต้นที่มันลอก ยามันจะดูดซึมเข้าไปที่ราก เสร็จแล้วคุณมาปั่นหมัก ปั่นน้ำเนี่ย ทุกอย่างเน่าหมดแหละครับ ขอแค่คุณใช้เวลาให้มันถูกต้อง ทำให้มันถูกวิธีนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อ อย่างนั้นพวกเราก็เอาข้าวที่เพิ่งเกี่ยวใหม่ๆเลยเนี่ย หว่านลงไปได้เลยสิครับ ข้าวมันก็จะขึ้นสำหรับบางเม็ด ที่มันแห้งหรือเรียกง่ายๆว่าข้าวปลายรวงข้าวปลายเม็ด ใช่ไหมล่ะครับข้าวปลายเม็ดข้าวที่เหลืองปลายเม็ดข้าวที่ถูกตากแดดจนกรอบจนแก่มันร่วงหล่นไอ้พวกนี้โดนน้ำโดนความชื้นมันจะขึ้นก่อนข้าวที่อยู่โคนรวง เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นถ้าคุณทำในรูปแบบที่ว่า เกี่ยวเสร็จวิทน้ำใส่ ปั่นกบ นะครับหรือปั่นหมักมันไม่เน่าหรอกครับเพราะข้าวตรงนั้นอ่ะมันยังไม่ได้โดนแดด หรือเม็ดข้าวเหล่านั้นที่ร่วงหล่นอ่ะ มันยังไม่ได้ แสงแดดเลยมันยังไม่แห้งตัวดี หลังจากคุณปั่นหมักปั่นกบไว้ใต้ดินแล้วเนี่ย หลังจากนั้นคุณก็ทำอะไรล่ะครับล่อคำว่าล่อของคุณก็คือปล่อยให้ดินมันแห้งเมล็ดข้าวที่มันร่วงหล่นปุ๊บมันแห้งดี หลังจากนั้นคุณใส่น้ำเข้าไป ล่อมันอีกรอบหนึ่ง มันก็เพิ่งจะเริ่มงอกแต่คุณได้หว่านข้าวลงไปคราวนี้มันก็จะขึ้นพร้อมข้าวของคุณ เข้าใจตรงนี้ไหมมันขึ้นพร้อมข้าวของคุณเสร็จมันก็เกิดปัญหา เกิดปัญหาเรื้อรังแบบ ข้าวดีดข้าวเด้งขึ้นพร้อมข้าวก็เพราะว่าคุณหมักหรือว่าให้เวลาการทำไม่ถูกต้อง นี่แหละครับคือประเด็นที่ว่าทำไมมันไม่หมด ถ้าคุณไม่เชื่อก็เหมือนที่ผมพูดไว้เมื่อกี้นี้ ทำไมเราต้องตากแดด ทำไมเราต้องอบ ทำไมเราต้อง เอาข้าวปลูกเรามาตากแดดล่ะครับทำไมเราไม่หว่านไปแบบนั้นเลยล่ะ ก็นี่แหละครับคือสิ่งที่บอกว่าถ้าไม่ตากแดดมันก็งอกน้อยเปอร์เซ็นต์การงอกต่ำนะครับก็โอเคเป็นอันว่าจบไปนะครับสำหรับวิธีการล่อวิธีการหมักที่ถูกต้อง นะครับแต่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจนะครับ อ่ะสำหรับคนที่เลยจุดนี้มาแล้วนะครับเลยจุดการหมักแบบนี้มาแล้วปุ๊บ จุดต่อไปก็คือ การคุมเลนนะครับผมไม่รู้หรอกว่า คนที่มีข้าวดีดเนี่ยเขาต้องการคุมเลนเพื่อป้องกันดีกว่าปล่อยถูกอันนั้นผมไม่เถียงส่วนคนที่ไม่มีหญ้าไม่มีข้าวดีดอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจนะครับ พวกคุณจะคุมเลนเพื่ออะไร ในเมื่อการคุมเลนยังไงหญ้าก็ยังขึ้นอยู่ ผมแนะนำว่าเอาเวลาไปคุมค่าแล้วรีบหล่อน้ำไม่ดีกว่าเหรอครับ อันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลและเอาเงินที่ท่านฉีดคุมเลนในครั้งแรกอะเอามาหว่านยาเก็บไม่ดีกว่าเหรอครับ ยาเก็บที่อยากให้ทุกท่านหว่านก็คือหนึ่ง น้ำ ต้องไม่ท่วมยอดข้าว น้ำต้องทั่วดินในนาข้าว น้ำต้องท่วมหญ้าในนาข้าวทุกต้น และหว่านยาเก็บ อันเนี้ยคือวิธีแก้ที่ถูกต้อง นะครับง่ายๆ อ่ะเรื่องต่อไป ทำไม ยาอะนิโลฟอสเนี่ยอะนิโลฟอสนะครับ บวกโพพานิลเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าโพพานิลกับอะนิโลฟอสเนี่ย ไม่ให้ฉีดรวมกัน มันแรงถ้าคุณฉีดแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าข้าวคุณโดนน้ำท่วมน้ำรวบเนี่ยมันจะเน่าเสียนะครับมันจะยุบเน่าสารตัวนี้ผมไม่อยากแนะนำให้ฉีดนะครับ แล้วก็ยาคุมที่โดนน้ำรวบได้ คือพวกยาเพทิลาคอ นะครับ ถ้าเป็นยาคุมตัวอื่นอ่ะมันเหลืองมันแรงนะครับทำให้ข้าวเนี่ยมันเหลืองตายหลังจากโดนน้ำรวบ สอง ปุ๋ยยูเรียเนี่ย ทำไม ผมถึงบอกว่าไม่อยากให้ใส่ยูเรียในรอบแรกใช่ไหมครับหรือว่าทำไมถึงให้ผสมสูตรผมเคยอธิบายไปไม่รู้กี่คลิปแล้ว ปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันใส่อ่ะมันใส่ตอนแรกมันเขียวจริงนะครับและคุณแก้ปัญหา ข้าว เหลืองหลังจากหมดฤทธิ์ยูเรียกันด้วยวิธีไหน นะครับอันนี้ผมขอพูดใน ด้านของผมที่ผมให้ความรู้ เอฟ ซี ผมอยู่นะเพราะว่าผมแก้ปัญหาเรื่องนี้เหนื่อยมากนะครับหลายเจ้าแล้วที่ว่าทำไมใส่แต่ยูเรียแล้วมาให้ผมแก้ปัญหาหลังจากข้าวเหลือง นะครับข้าวไม่กลับมาเขียวก็เพราะว่าคุณใส่ยูเรียคุณไม่ใส่สูตรคราวนี้มันแก้ยากครับ วิธีแก้นะครับการที่ข้าวเราเนี่ยใส่ยูเรียไปแล้วนะครับวิธีแก้นะเอาข้าวเราเนี่ยใส่น้ำใส่ยูเรียไปแล้วปุ๊บหลังจากนั้น ยี่สิบถึงสามสิบ วันเนี่ยจะเกิดอาการเหลือง นะครับวิธีแก้ของผมก็คือสามสิบวันไปแล้วเนี่ย ให้น้ำมันแห้งไว้ครับแห้งจนเริ่มมีอาการ เริ่มจะขาดน้ำนะครับค่อยเติมเข้าไปแล้วก็หว่านปุ๋ยฉีดยามันจะหายครับ ไม่งั้นไม่หายนะครับผมจะบอกคุณเลยไม่หายนะครับเพราะว่าในช่วงสามสิบวันของข้าวเนี่ยทุกสายพันธุ์ ข้าวจะเกิดอาการ เหลือง มีใบจุด มีกาบใบเหลืองมีลายจุดเป็นเรื่องปกติของสายพันธุ์แทบจะทุกสายพันธุ์ยกเว้นหน้าฝน ถ้าหน้าฝนจะเขียวตลอดเวลา และเมื่อหน้าฝนมันเขียวตลอดเวลาตรงเนี้ย สิ่งที่คุณควรระมัดระวังที่สุดคือเรื่องปุ๋ยยูเรีย เพราะว่าถ้าคุณใส่ยูเรียเยอะไปหรือเกินไปในรอบที่สองกับรอบที่สามเนี่ย หนอนกอหนอนม้วนใบเชื้อราเพี้ย จะเข้ารวมกันสี่ตัวในครั้งเดียวข้าวคุณ จะไม่ได้ผลผลิต หรือที่พูดกันว่าทำข้าวไร่ละตันกว่าหน้าฝนยากจริงๆมันไม่ได้ยาก แค่คุณใช้ยูเรีย จากปุ๋ยเคมีมากไปโดยที่คุณไม่พึ่งพาปุ๋ย ยูเรียจากธรรมชาติที่มันมอบให้คุณ โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอจบความรู้ไว้เท่านี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตาม ให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ